สวัสดีครับผมนัทนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับการตีเส้นแนวรับแนวต้านครับซึ่งหลายๆคลิปเนี่ยที่ผมลงไปแล้วเนาะก็จะมีคนมาคอมเมนต์ว่าสอนวิธีตีเส้นแนวรับแนวต้านหน่อยนะครับผมบางคนเนี่ยตีเส้นแนวรับแนวต้านไปแล้วทะลุเส้นไปบ้างก็มีไม่ไปตามที่เราคิดไว้ก็มีครับดังนั้นเนี่ยผมจะมาแบ่งปันทริคหรือเคล็ดลับแนวทางเนาะว่าตีเส้นยังไงเนี่ยไม่ให้มันพลาดครับผมโอกาสที่เราจะชนะเนี่ยมีโอกาสมากกว่า 90% เลยครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมไม่ได้เก่งมากมายนะผมยังต้องฝึกแบบนี้อยู่ตลอดเนาะถึงผมจะเทรดมา 7-8 ปีแล้วเนี่ยผมก็ต้องฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมเพราะว่ากราฟแต่ละวันเนี่ยไม่เหมือนกันเลยมาดูกันว่าเคล็ดลับนี้คืออะไรไปดูกันเลยครับ มาครับผมแล้วก็มาเริ่มเทรดกันเลยครับก็วิธีการตีเส้นแนวรับแนวต้านเนี่ยเราจะใช้ได้กับทุกโบรกเกอร์เลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมใช้เป็นของโบรกเกอร์ iqoption ครับก็สำหรับใครเนี่ยที่ยังไม่มีบัญชีเทรดเนาะหรืออยากจะเทรดแบบผมเนี่ยก็สามารถสมัครลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะก็จะมีทั้งหมด3โบรกเกอร์ให้เลือกครับ iqoption quotex แล้วก็ olymptrade ครับก็เลือกตามใจชอบได้เลยเนาะก็วิธีการสมัครก็ง่ายๆกดเข้าลิงก์ปุ๊บมันก็จะให้เราโหลดแอปหรือถ้าเป็นใน PC เนี่ยก็จะให้เราใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะครับผมมันก็จะเด้งให้เราไปสู่หน้าต่างการเทรดเนาะให้เราเทรดบัญชีทดลองก่อนนะครับผมถ้าเราศึกษาจนดีแล้วเนี่ยเราค่อยฝากเงินจริงเข้าไปนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอายุต้อง 18 ปีขึ้นไปนะครับโอเคเรามาในเรื่องของแนวรับแนวต้านกันเลยดีกว่าครับผมอันดับแรกเนี่ยกราฟนะครับผมให้เราตั้งค่ากราฟเนี่ยเป็นรูปแบบแบบผมก่อนก็คือเป็นรูปแบบของแท่งเทียนครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะมาเป็นเส้นใช่ไหมครับผมให้เราตั้งค่าเป็นรูปแบบของแท่งเทียนก่อน แล้วก็ time frame ตรงนี้เนี่ยตั้งค่าไปที่1นาทีครับพอตั้งค่าไปที่1นาทีปุ๊บนะครับผมเราก็มาดูที่ตัวชี้วัดกันครับ ตัวชี้วัดตรงนี้เนี่ยหรือเรียกว่า indicator เนาะถ้าใครที่ชอบอะไรเนี่ยเราก็ตั้งค่าตามที่เราชอบได้เลยแต่ผมเนี่ยชอบเป็น moving average นะครับผมแล้วก็ไปที่เส้นค่าเฉลี่ย แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นค่า5กดเลือกใช้ครับผมเราก็ได้เส้นประมาณนี้เนาะ มาครับผมแล้วก็มาเริ่มดูวิธีการตีเส้นแนวรับแนวต้านกันเลยดีกว่าเนาะว่าตียังไงนะครับผมอันดับแรกเนี่ยผมจะมาบอกในเรื่องของการตีเส้นแนวต้านกันก่อนนะครับตีเส้นแนวต้านเนี่ยเราจะตีจากจุดที่1ไปจุดที่2ครับจุดที่1ไปจุดที่2นะครับ เราก็จะได้เส้นประมาณนี้ครับผม จุดที่1ไปจุดที่2เราก็จะได้เส้นประมาณนี้เนาะ เรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้ากราฟนะครับผมยังอยู่ในจุดที่1จุดที่2เนี่ยเดี๋ยวจุดที่3นี่นะครับผมจุดที่4และก็จุดที่5เนี่ยจะตามมาเองครับวิธีการเข้าออเดอร์ของผมนะผมก็ง่ายๆมากเลยนะครับ วิธีการเข้าออเดอร์เนี่ยตอนแรกเนี่ยกราฟมันชนจุดที่1ใช่ไหมครับ พอมันชนจุดที่2ปุ๊บ เรารู้เลยว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นแนวอะไรสักอย่างนะครับผมจนมาเกิดชนเส้นที่3เนี่ยอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะรอแท่งแดง1แท่ง คือแท่งนี้ครับ นี่ ถ้าแท่งแดง1แท่งเกิดปุ๊บนะครับผมจะเตรียมเข้าออเดอร์ทันทีโดยผมจะรอเส้น SMA 5เนี่ยโค้งลงก่อนนะครับผมตามเงื่อนไขของแต่ละเทคนิคของแต่ละคนเนาะ ถ้าเส้นโค้งลงแล้วนะครับผมก็สามารถเข้าออเดอร์แท่งนี้ได้เลย นะครับผม ผมได้1ออเดอร์ละ ต่อไปชนครั้งที่4ครับ พอชนครั้งที่4ปุ๊บเกิดแท่งแดง1แท่งแต่ตรงนี้เนี่ยผมจะไม่เข้าออเดอร์ครับเพราะอะไรเพราะว่าเส้น SMA 5เนี่ยยังไม่โค้งลงครับ ถ้าเส้นโค้งลงเมื่อไหร่ปุ๊บผมถึงจะกดลงทันทีแต่คราวนี้เส้นยังไม่โค้งลงผมก็ปล่อยไว้ก่อน จนชนครั้งที่5ครับชนครั้งที่5เนี่ยเราก็รอเหมือนเดิมครับ รอแท่งแดง1แท่ง แล้วก็รอเส้น SMA โค้งลงถ้าเส้นโค้งลงแล้วเราก็สามารถหาจังหวะกดลงบริเวณนี้ได้เลยครับ แล้วก็มีคำถามว่าทำไมเราต้องถึงรอแท่งแดง1แท่งก่อนทุกครั้งนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่รอแท่งแดงเนี่ยเราเข้าเทรดในบริเวณนี้นะครับผม เนี่ยเราเข้าเทรดบริเวณนี้เลยนะครับผมตามแนวเลยเนาะ โอกาสที่เราจะแพ้เนี่ยก็มีสูงครับเพราะว่าถ้าเราเทรดตามแนวนะผมบางครั้งเนี่ยกราฟมันอาจจะทะลุขึ้นไปต่อ เราอาจจะต้องรอแท่งแดงก่อนสัก1แท่ง เพื่อยืนยันว่ากราฟเนี่ยมันไม่ทะลุนะครับแต่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีหลอกเหมือนกันตรงนี้ต้องไปเก็บประสบการณ์กันเองเนาะโอเคครับผมไปดูแนวรับกันต่อกันเลยครับ ก็มาเริ่มที่แนวรับกันบ้างครับแนวรับเนี่ยเราจะตีเหมือนเดิมครับผมคือจุดที่1นะครับผมไปจุดที่2หรือมี3จุดก็ได้แล้วแต่เราได้3จุดนี้แล้วใช่ไหมผมเราก็จะตีเส้นเลยนะครับ ปึ๊บยาวไปเลย1เส้น หรืออาจจะตีอีก1เส้นก็ได้นะครับผมให้มันแบบว่า เนื้อกับไส้อะไรประมาณนี้ให้มันแบบ เห็นชัดเจนนะผมว่าตรงนี้เป็นโซนของแนวรับนะครับพอเราได้จุดนี้ปุ๊บเนี่ยสมมติว่าตรงนี้เรายังไม่เห็นนะครับผม เราเห็นแค่โซนนี้นะครับ เราเห็นแค่โซนนี้เนาะเราสังเกตว่ากราฟเนี่ย ลงมาชน ลงมาชน ลงมาชนแล้วก็พุ่งขึ้นไปอย่างนี้เรามองเลยว่าตรงนี้เนี่ยเฮ้ย มันน่าจะเป็นแนวอะไรสักอย่างนะเพราะว่ากราฟตรงนี้เรายังไม่เห็นนะครับ เราปล่อยไว้ก่อน เราจะรอกราฟลงมากลับชนอีกรอบนึงนะครับผมถามว่าตรงนี้เนี่ยเข้าออเดอร์ได้เลยไหม เราก็ต้องรอแท่งเขียวก่อน1แท่งครับแต่คราวนี้เนี่ยแท่งเขียว1แท่งก็จริงครับแต่เส้น SMA 5เนี่ยยังไม่โค้งขึ้นเลยเป็นเส้นแบบจึ๊ก เป็นเส้นแบบตรงๆอย่างเงี้ยเราสันนิษฐานเลยว่าตรงนี้เนี่ยกราฟผันผวนครับปล่อยไปก่อนนะครับผม ปล่อยไปก่อนรอกราฟวิ่งไปเรื่อยๆครับ ชน จุดที่4จุดที่5แล้ว จุดที่5ปุ๊บเราจะเข้าขึ้นเลยไหมเราจะเทรดขึ้นเลยไหมสังเกตดูว่าแท่งเขียวมาแล้ว1แท่งนะผมกราฟไม่ทะลุลงมาอย่างแน่นอนนะครับผม อีกแท่งนึงเนี่ยเราจะเข้าออเดอร์เลยไหมก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนครับแต่ของผมเนี่ยยังไม่เข้าออเดอร์ครับผมเพราะว่าเส้น SMA เนี่ยยังไม่สวยเลยนะครับ ผมก็รอไปก่อน นะครับผม ก็รอกราฟชนอีกรอบนึง พอชนรอบนี้แหละนะครับผมชนรอบที่6นี้นะครับ เราสังเกตว่ากราฟเนี่ยรอแท่งเขียวก่อน1แท่ง แล้วก็รอกราฟอยู่บนเส้นพอดีว่ากราฟเนี่ยอยู่บนเส้นแล้วพอดีนะครับผมเราก็สามารถหาจังหวะเข้าออเดอร์ บริเวณนี้ได้เลยครับ ถามว่าทำไมถึงต้องรอเส้น SMA5 ครับเพราะว่าถ้าเราไม่รอเส้น SMA5 เนี่ยก็ถือว่ามันไม่ครบเงื่อนไขครับผมประมาณนี้เนาะ เราเข้าออเดอร์โซนนี้ปุ๊บรอกราฟกลับมาชนนี้อีกรอบนึงนะครับผมเป็นจุดที่7ครับพอจุดที่7เนี่ยกราฟกลับขึ้นไปนะครับผมเราจะต้องรอแท่งเขียวก่อน1แท่ง2แท่งแล้วก็รอเส้น SMA 5 โค้งขึ้นเมื่อเส้นโค้งขึ้นแล้วเราก็สามารถหาจังหวะกดเข้าออเดอร์บริเวณนี้ได้เลย ประมาณนี้ครับผมจุดเข้าออเดอร์ผมก็จะมีประมาณนี้เนาะส่วนในเรื่องของ trend line ขาขึ้น trend line ขาลงเนี่ยก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะครับผม ถ้าเป็น trend line ขาขึ้นก็หาจุด1จุด2จุด3 trend line ขาลงก็หาจุด1จุด2จุด3ประมาณนี้จุด4เอาง่ายๆประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมครับผมนี่ก็ประมาณนี้ครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วผมนี่จุดที่1จุดที่2เห็นไหมครับจุดที่3จุดที่4ต่อไป trend line ขาลงก็เหมือนกันครับจุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4เห็นไหมผมว่าทุกอย่างใช้เหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็น trend line หรือจะเป็นแนวรับแนวต้าน ลองไปปรับใช้กันดูครับผมเดี๋ยวเราไปดูการเทรดจริงกันว่าจะเป็นยังไงนะผมจะยกตัวอย่างเป็นรูปหรือเป็นคลิปวิดีโอเดี๋ยวไปรอดูท้ายคลิปเลยเนาะ ไปดูกันเลยครับ มาครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการเทรดในกลุ่ม VIP Signal ให้ทุกคนได้ดูนะว่ารูปแบบการเทรดแบบแนวรับแนวต้านเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมส่วนถ้าใครอยากดูคลิปเทรดแบบสดๆเนี่ยสามารถไปดูคลิปในช่อง YouTube ของเราได้เลยเนาะมี500กว่าคลิปเลยนะครับผม ซึ่งถ้าผมจะเทรดสดเนี่ยแน่นอนว่ากว่าจะรอแนวรับแนวต้านได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะนานเนาะ มาดูรูปกันก่อนครับ ก็อันดับแรกเนี่ยผมก็จะรอเหมือนกันครับผมคือรอกราฟเนี่ยชนจุดที่1จุดที่2ครับและก็จุดที่3จุดที่4และจุดที่5ก็เกิดมาแล้วครับเมื่อจุดที่5เกิดแล้วเนี่ยนะครับผมเราจะต้องรอแท่งแดงก่อน1แท่งตรงนี้นะครับผมเมื่อเกิดแท่งแดง1แท่งปุ๊บผมจะรอกราฟเนี่ยอยู่ใต้เส้น SMA นะครับ เมื่อกราฟอยู่ใต้เส้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถหาจังหวะกดลงได้เลยครับก็คือแท่งนี้เนาะ ประมาณนี้ครับผมก็ถ้าเราไม่รอแท่งแดงก่อนนะครับผม เราเข้าตรงนี้เลยเนี่ยกราฟมันอาจจะทะลุขึ้นไปก็ได้ ตรงนี้ก็ควรระวังกันด้วยนะครับมาดูรูปนี้นะครับรูปนี้เนี่ยเอ๊ะถ้าถามว่าทำไมมีแค่2จุดเองจุด1กับจุด2นี้ทำไมผมถึงเทรดได้เลยนะผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีจุดก่อนหน้านั้นอีกครับผมเลยนับตรงนี้เนี่ยเป็นจุด1จุด2เนาะแล้วก็หาจังหวะเทรดณบริเวณตรงนี้ได้เลย แต่การที่จะเทรดของผมเนี่ยผมจะต้องรอกราฟเนี่ยเป็นแท่งเขียวก่อน1แท่งแล้วก็รอกราฟเนี่ยอยู่บนเส้น SMA 5 หรือเส้น SMA 5 เนี่ยโค้งขึ้นก่อนผมถึงจะเข้าออเดอร์ได้ตามรูปนี้เลยครับ ผมจะต้องรอเงื่อนไขครบประมาณนี้ทุกคนลองเอาไปฝึกดูเนาะผมว่ามันไม่ยากนะครับผมแต่ที่มันจะยากเนี่ยก็คือการฝึกฝนนี่แหละฝึกฝนการรอเข้าเงื่อนไขเนี่ยตรงนี้ยากที่สุดแล้วครับมาดูต่อในส่วนของแนวต้านกันบ้างครับแนวต้านเนี่ยนะครับผมก็จะตีจากจุดที่1นะผมไปจุดที่2 จุด 3 จุด 4 นี่ เดี๋ยวจุดที่ 5 มันจะตามมาเองครับ จุดที่ 5 เนี่ยเราเข้าออเดอร์ยังไง ง่ายๆครับผม เรารอกราฟเนี่ย ลงมาก่อน ตรงนี้ครับผมอย่างที่ผมบอกว่าทำไมผมถึงรอแท่งเขียวก่อน ถ้าเราไม่รอแท่งเขียวใช่ไหมครับผม เราเทรดขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย โอกาสแพ้มันก็จะมีครับ โดยการที่เรารอแท่งเขียวก่อนหนึ่งแท่ง แล้วเราค่อยเข้าออเดอร์เนี้ยถือว่าสำคัญมาก แต่ตรงนี้เนี่ยกราฟทะลุลงมาแล้ว จากแนวรับกลายเป็นแนวต้านทันทีครับ แล้วก็กลับมาชนครั้งที่ 2 ชนครั้งที่ 3 นะครับ แล้วก็ชนครั้งที่ 4 แล้วก็ชนครั้งที่ 5 ตรงนี้เนาะ เมื่อชนครั้งที่5แล้วเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นก็คือ รอแท่งแดง 1 แท่ง หรือรอแท่งลังเลก็ได้ 1 แท่ง แล้วก็เข้าออเดอร์แท่งนี้ก็ได้ แล้วแต่คนถนัดเนาะ แต่สำหรับผมเนี่ย ผมจะต้องรอเส้น SMA 5 เนี่ยโค้งลงมาก่อน แล้วค่อยเข้าออเดอร์ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับผมว่าการเข้าออเดอร์แต่ละอย่างของผมเนี่ย ผมจะต้องรอเส้น SMA 5 เนี่ยโค้งลงหรือโค้งขึ้นก่อนเสมอ แปลว่าทุกๆคนเนี่ยถ้ามีสูตรของตัวเองเนี่ยก็รอสูตรของตัวเองให้ครบเงื่อนไขก่อนนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยสามารถใช้เส้น SMA 5 แบบผมได้เลยนะครับผม ก็วิธีการตั้งค่าก็ย้อนกลับไปดูได้เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ถ้าใครสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามผมได้เลยนะครับผม ก็ความรู้ฟรีๆเนี่ยสามารถดูในช่องของเราได้เลยเพียบ แต่ถ้าใครอยากจะเรียนแบบลึกๆนะผมมีคอร์สเรียนให้นะครับผม2คอร์สเรียนก็หลักร้อยกับหลักพัน ลองไปสอบถามแอดมินกันดูนะครับผม @number9option เนาะก็คอร์สคร่าวๆนะครับผมก็จะเป็นคอร์สแบบชั้น3เลเวลเลเวล1เลเวล2เลเวล3นี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานไปจนถึงขั้น advance เลยนะครับก็ทั้ง3เลเวลนี้เนี่ยก็จะมีแบบทดสอบให้ทำด้วย ถ้าทำผ่านก็จะได้ไปอยู่ในกลุ่ม VIP Signal ครับ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะฝึกเทรดด้วยกันตามรูปนี้เลยครับผม รูปตรงนี้ที่ผมเอามาเนี่ยก็คือรูปในกลุ่ม VIP Signal เนาะก็คือรูปที่ผมเทรดไปด้วยกันกับในสมาชิกนะครับผมยังไงก็ลองไปสอบถามแอดมินก่อนนะครับผมหรืออยากจะศึกษาเองเนี่ยก็ไม่ผิดครับในช่อง YouTube มีให้เพียบเลย โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ